คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์หลายนอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำคนชอบธรรมไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และพระองค์ทรงนำข้าพระองค์หลายไปในวิถีของพระองค์ เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า คนโง่ย่อมให้ความโกรธของเขาพุ่งออกมาเต็มที่ แต่ปราชญ์ย่อมยับยั้งโทสะไว้เงียบๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงคอยว่ากล่าวตักเตือนและสั่งสอนข้าพงหลายผ่านทางพระวจนะของพระองค์ เพื่อช่วยผู้เชื่อทุกๆคนนั้นเรียนรู้ที่จะบังคับจิตใจตนเองในแต่ละสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกันในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามที่พระคำของพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามและร้ายกาจซึ่งได้มุ่งชักนำให้ข้าพงหลายคิดกบฏต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ โดยให้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ และยังได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฟื้นจิตใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสสั่งสอนไว้อีกว่า จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งพวง ทั้งในทางวาจาและการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพงหลาย สามารถตอบสนองต่อพระดำรัสของพระองค์ทุกๆวัน เพื่อให้ทุกๆคนมีความพร้อมอยู่เสมอ ที่จะประกาศพระบารมีของพระองค์ด้วยใจที่กล้าหาญ โดยปราศจากความกลัวใดๆ เหตุเพราะมั่นใจในฤทธิเดชของข่าวประเสริฐ ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงอวยพระพรกิจการงานทั้งสิ้นของข้าพงหลาย ให้มีความจำเริญ และมีผลกำไรอย่างดี ขอทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองบรรดาลูกหลานในทุกๆครัวเรือน ให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน